ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ ครับผมก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มานะครับ สายวิ่งสายรูดเน้นรูดหนึ่งกับสองนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับหนึ่งก็จะมีสี่คู่นะครับ ก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ สาม หนึ่ง ห้า หนึ่งแล้วก็เก้า หนึ่งนะครับสำหรับเด่นหนึ่งสำหรับเด่นสองก็จะมีศูนย์ สอง สอง หนึ่ง สี่ สองแล้วก็ห้า สองนะครับสำหรับเด่นสอง สำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะครับก็จะมีเจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สาม สองนะครับแล้วก็ เจ็ด ศูนย์ หนึ่งนะครับแล้วก็เจ็ด สาม หนึ่งนะครับสำหรับ ชุดเด่นนะครับผมสามตัวนะครับสำหรับชุดเบิ้ลก็จะกันไว้สี่คู่นะครับก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สามแล้วก็สี่ สี่นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับในงวดประจำวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับผมสวัสดีครับ